ของฟรีชิ้นนี้เป็นของฟรี ยู จี ซี Limited ที่สามารถรับได้แค่ใน map เท่านั้นไม่ใช่การกดหน้าเว็บทั่วไป ก่อนที่จะไปรับกันน้องๆต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า ของฟรี ยู จี ซี Limited ที่สามารถรับใน map ได้นั้น จะมีความยากง่ายไม่เหมือนของฟรีธรรมดาทั่วไป บางชิ้นอาจต้องใช้เวลามากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูของฟรี ยู จี ซี Limited กันเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นกระเป๋าทารกเด็กผู้หญิงสุดน่ารักนะคะ ที่จะอยู่ข้างหลังของเราบอกเลยว่าน่ารักมากๆ และชิ้นนี้เป็นของฟรี ยู จี ซี Limited ที่สามารถทำใน map ได้นะคะ ซึ่งเขานะคะจะมาแจกจำนวน สี่หมื่น ชิ้นนะคะน้องๆทุกคน เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ และของชิ้นนี้นะคะจะมาในวันนี้เวลาสี่โมงครึ่งนะคะ เมื่อเราเข้า map มาแล้วเนี่ยพี่แป้งยังไม่เห็นอัปเดตกิจกรรมอะไรจากเจ้าของเซิร์ฟนะคะน้องๆ ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ spoil บอกนะคะว่าจะให้เราทำอะไร ซึ่งหากน้องๆไม่อยากพลาดข่าวสารนะคะน้องๆเข้า Discord ของพี่แป้งมาแล้วมาห้องพูดคุย ยู จี ซี นะคะ พี่แป้งนะคะมีเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ทุกคนหรือแอดมินเนี่ยคอยอัปเดตนะคะว่าแต่ละ map นะคะของฟรีแต่ละชิ้นเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างเข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ของฟรี ยู จี ซี Limited ที่รับใน map เนี่ยบางทีมันมากระทันหันนะคะ และพี่แป้งอาจจะทำคลิปให้น้องๆไม่ทัน เพราะหากกว่าพี่แป้งจะลงคลิปไปแล้วน้องๆรู้ช้าไปของอาจจะหมดแล้วก็ได้นะคะ พี่แป้งนะคะอยากให้น้องๆนะคะ ไปอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับข่าว ยู จี ซี Limited ด้วยตัวเองนะคะ ใน Discord หรือ Open Chat ของพี่แป้งนั่นเองค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้า Open Chat กับ Discord พี่แป้งดูด้านล่างได้เลยค่ะ พี่แป้งมีลิงก์ไว้ให้สำหรับ Discord นะคะ และที่พี่แป้งชมนะคะ จะมีห้องเกี่ยวกับ ยู จี ซี ทั้งหมดเลยนะคะน้องๆสามารถมาอัปเดตได้ และพี่แป้งนะคะก็ยังมีแอดมินสองคนนะคะ ที่คอยตอบเรื่อง ยู จี ซี Limited ให้น้องๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยในห้องของฟรี ยู จี ซี Limited ได้เลย มี เอฟ ซี นะคะ คอยคุยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ อย่าลืมเข้า Open Chat นะคะน้องๆสแกนมาด้วยนะคะ จะได้มาอัปเดตข่าวกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ